สวัสดีค่ะ แม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้ชวนแสดงความยินดีกับน้องเทนนิสนะคะ เหรียญทองเทควันโด เหรียญแรกของเอเชียนเกมที่ประเทศจีนนะคะ น้องน่ารักมากค่ะ ตอนแรกถูกโกงคะแนนไป 23-0 นะคะ แล้วโค้ชเชประท้วง กลับมาอยู่ที่ 6-0 เสร็จแล้วเหลือเวลาอีก 1 นาทีน้องก็ทำได้ น้องชนะเจ้าภาพไปได้นะคะ ดีใจกับน้องจริงๆ ค่ะ ดีใจกับครอบครัวที่ยกคณะไปเชียร์น้องทันนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มีความสุขมากที่ได้ดูน้องแข่งขันค่ะ น้องเทนนิสค่ะ พานิภัคค่ะ ดีใจด้วยค่ะ